นี่นะคะสปาเกตตี้ซื้อมาจากอิตาลีนะคะ ซอสทรัฟเฟิลก็ซื้อมาจากอิตาลี แกะที่นี่นะคะ
ทำให้เพื่อน
และหนูล่ะ
นี่ของน้องอันนี้ของเพื่อนมิวมาแดก
นี่นะคะ
นี่นะคะสปาเกตตี้ซื้อมาจากอิตาลีนะคะ ซอสทรัฟเฟิลก็ซื้อมาจากอิตาลี แกะที่นี่นะคะ
ทำให้เพื่อน
และหนูล่ะ
นี่ของน้องอันนี้ของเพื่อนมิวมาแดก
นี่นะคะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย